วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารตั้งอยู่ที่ตำบลขุนโขลน อำเภอพระพุทธบาท เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม เมื่อมีการค้นพบรอยพระพุทธบาท ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาสุวรรณบรรพตหรือสัจพันธคีรี หนึ่งในห้ารอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์ตามตำนานสำหรับรอยพระพุทธบาทมีความกว้าง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยาว หกสิบ นิ้ว ลึก สิบเอ็ด นิ้ว ค้นพบในสมัยพระเจ้าทรงธรรม พระองค์ทรงเห็นว่าเป็นรอยพระพุทธบาทตามลักษณะ หนึ่งร้อยแปด ประการ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างมณฑปชั่วคราว ครอบรอยพระพุทธบาทไว้ ต่อมาได้มีการสร้างต่อเติมกันอีกหลายรัชสมัย และยังพบรอยจารึกพระปรมาภิไธยย่อจปรที่ก้อนหินขนาดใหญ่สูงจากพื้น หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร เมื่อครั้นเสด็จนมัสการรอยพระพุทธบาทสำหรับพระมณฑปเป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสประกอบด้วยเครื่องยอดรูปปราสาทเจ็ดชั้นด้านนอกปิดทอง ประดับกระจกที่เป็นรูปเทพนมพุ่มข้าวบิน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์เปลี่ยนเครื่องยอดใหม่ เมื่อแล้วเสร็จได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพระราชพิธี ยกพระจุลมงกุฎสวมยอดพระมณฑปและสมโภชพระพุทธบาทเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จพระราชดำเนินประกอบพระราชพิธี ยกพระจุลมงกุฎและสมโภชพระพุทธบาทอีกครั้ง ในโอกาสที่วัดพระพุทธบาทและกรมศิลปากรบูรณปฏิสังขรณ์พระมณฑปพระพุทธบาทและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในมหามงคลพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และจากนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณเสด็จขึ้นยังพระมณฑปรอยพระพุทธบาทโดยทรงพระดำเนินไปทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระมกุฏพันธนาเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระมงกุฎพันธนาเจดีย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกยอดพระมณฑปตกแต่งพระมณฑปใหญ่และพระมณฑปน้อยให้งดงามยิ่งขึ้นทรงเปลี่ยนแผ่นเงินปูพื้นพระมณฑปเป็นเสื่อเงินและบรรจุพระบรมสารีริกธาตุลงในพระมกุฎพันธนาเจดีย์แห่งนี้ด้วย และก่อนเสด็จกราบทรงพระดำเนินไปยังพระมณฑปซึ่งประดิษฐานรอยพระพุทธบาท ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะรอยพระพุทธบาทที่ประทับอยู่บนแผ่นหิน มีลายธรรมจักรที่กึ่งกลางเป็นลายมงคลหนึ่งร้อยแปด ปัจจุบันมีพระสงฆ์จำพรรษา ยี่สิบเก้า รูป สามเณรหกรูป มีพระธรรมปิฎกเป็นเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาท